ทางตอนเหนือแล้วก็ทางตะวันตกของญี่ปุ่นตอนนี้ต้องเผชิญกับหิมะตกอย่างหนักนะคะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนและแน่นอนกระทบไปถึงช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้งญี่ปุ่นเขาจะจัดการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็คาดการณ์ว่าหิมะจะยังคงตกหนักต่อเนื่องและเป็นไปได้ว่าถ้าตกไปจนถึงวันที่ 8 เนี่ยก็อาจจะกระทบต่อจำนวนคนที่จะออกมาใช้สิทธิ์ด้วยค่ะ สื่อท้องถิ่นญี่ปุ่นรายงานค่ะบอกว่าที่จังหวัดอาโอโมริซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศมีหิมะตกหนักสะสมตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาถึง 167 เซนติเมตรซึ่งเป็นระดับที่มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบกว่า 80 ปีหรือว่านับตั้งแต่ปี 1945 พายุหิมะยังคงปกคลุมหลายพื้นที่ตามแนวชายฝั่งทะเลญี่ปุ่นนะคะอย่างที่จังหวัดนิงาตะทางตอนเหนือที่เกียวโตทางตะวันตกโดยเฉพาะที่เมืองอูโอนุมะในจังหวัดนิงาตะหิมะหนาสะสมถึง 273 เซนติเมตร ข้อมูลจากสำนักข่าว NHK ญี่ปุ่นค่ะชี้ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 10 คนจากสภาพอากาศหนาวเย็นและพายุหิมะขณะที่ทางการยอมรับว่าสภาพอากาศที่เย็นจัดแล้วก็หิมะที่ตกหนักคืออุปสรรคต่อการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะคะและยังเป็นหนึ่งในปัจจัยที่อาจจะทำให้จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยกว่าปกติโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและเขตที่มีหิมะปกคลุมหนาแน่นเนื่องจากการเดินทางก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก ทางโยชิมาสะฮายาชิรัฐมนตรีกระทรวงกิจการภายในและคมนาคมญี่ปุ่นเตือนรัฐบาลท้องถิ่นให้เตรียมพร้อมรับมือเพราะคาดการณ์ว่าจะมีหิมะตกหนักในวันเลือกตั้งก็คือ 8 กุมภาพันธ์นี้ด้วยโดยเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดฟุกุชิมะได้ปรับเปลี่ยนเวลาเปิดปิดหน่วยเลือกตั้งในหลายเมืองนะคะก็มีการเลื่อนเวลาเปิดออกไปก่อนเพื่อที่เจ้าหน้าที่เขาจะได้มีเวลาไปเคลียร์หิมะและปิดเร็วขึ้นเพื่อให้สามารถขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งได้อย่างปลอดภัยและนี่คือครั้งแรกในรอบ 3 ทศวรรษที่ญี่ปุ่นจัดการเลือกตั้งทั่วไปกลางฤดูหนาวค่ะโดยนายกรัฐมนตรีซานาเอะ ทาคาอิจิผู้นำหญิงของญี่ปุ่นประกาศยุบสภาจัดการเลือกตั้งก่อนกำหนดในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้หลังจากเข้าดำรงตำแหน่งได้ไม่ถึง 4 เดือนโดยเธอหวังว่าคะแนนนิยมที่ยังแข็งแกร่งของตัวเองจะทำให้พรรครัฐบาลกลับมาครองเสียงข้างมากในสภาเพื่อความสะดวกในการผ่านกฎหมายแล้วก็ผลักดันนโยบายต่างๆค่ะ